สำหรับการพูดแสดงความเห็นด้วยในภาษาจีน มีหลายคำหลายวิธีนะคะ และสำหรับคลิปนี้มีทั้งหมด ห้า คำสั้นๆ จำง่าย สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้นไปดูกันได้เลยค่ะ คำที่หนึ่ง我同意我同意我同意ฉันเห็นด้วย ตัวอย่างนะคะ中文太难了中文太难了中文太难了ภาษาจีนยากมาก我同意ฉันเห็นด้วย我同意你的意见我同意你的意见我同意你的意见ฉันเห็นด้วยกับความคิดของเธอ คำว่า你的แปลว่าของเธอ ของคุณ และคำว่าอี้เจียน อี้เจียน คำนี้แปลว่าความคิดเห็น คำที่สองนะคะ我也这样想的我也这样想的我也这样想的ฉันก็คิดแบบนี้เหมือนกัน คำว่าเย่แปลว่า ก็ ด้วย เหมือนกัน คำว่าเจ้อย่างแปลว่า เช่นนี้ แบบนี้ คำว่าเสียงแปลว่าคิด我也这样想的ฉันก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น我想去看电影我想去看电影我想去看电影ฉันอยากไปดูหนัง คำว่า去แปลว่าไป คำว่า看แปลว่าดู และคำว่าเตี้ยนเหยียงแปลว่าหนัง去看电影จึงแปลว่าไปดูหนัง我也这样想的ฉันก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ก็คือกำลังคิดอยากไปดูหนังด้วยเหมือนกันนั่นเองค่ะ我觉得他很奇怪我觉得他很奇怪我觉得他很奇怪ฉันรู้สึกว่าเขาแปลก คำว่า觉得แปลว่ารู้สึก เป็นการแสดงความคิดนะคะ และคำว่าฉีกไกวแปลว่าแปลก แปลกแปลก ผิดปกติ我也这样想的ฉันก็คิดแบบนี้เหมือนกัน คำที่สามนะคะ 好主意好主意好主意เป็นความคิดที่ดี คำนี้มาจากคำว่า hao ที่แปลว่าดีนะคะ และคำว่า 主意แปลว่าความคิด ไอเดีย hao 主意เป็นความคิดที่ดี我们一起吃火锅吧。我们一起吃火锅吧。我们一起吃火锅吧。พวกเรากินหม้อไฟกันเถอะ好主意เป็นความคิดที่ดี คำว่า 一起ใช้นำหน้าคำกริยานะคะ แปลว่าทำกริยาบางสิ่งบางอย่างด้วยกัน คำว่า ชื่อแปลว่ากิน และคำว่าหัวกัวแปลว่าหม้อไฟค่ะ คำที่สี่นะคะ ปูชั่ว ปูชั่วอา ปูชั่วอา ไม่เลวนะ เยี่ยมเลย ตัวอย่างเช่น 吃冰激凌怎么样？吃冰激凌怎么样？吃冰激凌怎么样？กินไอติมเป็นไง 不错啊ไม่เลวนะ เยี่ยมเลย บริบทนี้ก็คือเหมือนเป็นการถามความคิดเห็นนะคะว่าว่างๆเราจะไปไหนดี หรือว่าเราจะกินอะไรดี และในตัวอย่างนี้ก็เป็นการเสนอไอเดียว่า กินไอติมเป็นไง ดีไหม 不错啊ไม่เลวนะ เยี่ยมเลย และข้อสุดท้ายนะคะ你说的对了你说的对了你说的对了คุณพูดถูก คุณพูดถูกแล้ว ประโยคนี้เป็นได้สองแบบนะคะ พูดถูกแล้วแบบที่หนึ่งก็คือ คุณพูดถูกตามหลักไวยากรณ์แล้ว หรือว่าแบบที่สองเป็นการแสดงความเห็นด้วยค่ะ中文很重要。中文很重要。中文很重要。ภาษาจีนมีความสำคัญมาก你说的对了。คุณพูดถูก。